เพราะฉะนั้นฝากคุณหมอชลน่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอาจจะอยู่ในตำแหน่งได้อีกไม่กี่เดือน เพราะผมเชื่อว่านายกทักษิณก็น่าจะเปลี่ยนตัวใหม่ ก็เพราะเรื่องการออกกฎกระทรวงเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบว่า มันเป็นการ ลดจำนวนผู้เสพหรือไม่ หรือ เป็นการทำให้ผู้เสพมันมากขึ้นเพราะอะไรมันไม่เกิดความไม่กลัวว่าเพราะมันไม่มีความผิดอะไร นะครับนะเพราะว่าเสพก็ไปแล้วบำบัดก็บำบัดครับไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เสพอีกก็บำบัดอีกเป็นไง ก็ไม่ต้องติดคุก นะครับปัญหาใหญ่เรื่องยาเสพติดเนี่ยฝากรัฐบาลนายกทักษิณนายกเศรษฐาและว่าที่นายกอุ๊งอิ๊ง สามคนจัดการครับ นะจัดการเลยครับเรื่องนี้ครับ นะอย่าดีแต่แถลงข่าวสร้างภาพจัดอีเวนต์ เอาเรื่องนี้เลย นะครับเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องสำคัญนะครับพี่น้องเห็นด้วยไหมเห็นด้วยก็กดไลค์กดแชร์และก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะคนติดยาเยอะ นะเนี่ยครับเนี่ยทุกคนเห็นด้วยนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ นะปัญหายาเสพติดเอาก่อนเลย ส่วนปัญหาปากท้อง ค่อยๆตามมานะปัญหาปากท้องค่อยๆตามมานะแจกเงินแจกทอง นะครับค่อยๆตามมาเพราะว่า เงินไม่มีแจกหรอกแล้วก็อย่างหนึ่งงบประมาณแผ่นดินก็ไม่มี นะครับมันก็แค่เทคนิคการหาเสียงผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาเงินเอาทองมาแจกตั้ง500,000 ล้าน นะครับนะจริงๆ500,000 ล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ ผมเชื่อว่าการแจกเงินแจกทองเนี่ยมันยังไม่จบง่ายๆหรอก จะเอางบประมาณปี67 68เงินธนาธกสอะไรต่างๆเนี่ยผมดูแล้วนะไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก เพราะคนที่เห็นต่าง และคนที่ห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณแผ่นดินไม่ว่าจะเป็น ธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์ สำนักงานปปช.เขาก็ห่วงใยเพราะเงินจำนวนมากประเทศเราไม่ใช่ประเทศร่ำรวยประเทศยากจน ไม่ใช่ประเทศรายได้ปานกลางหรอกครับรายได้น้อยเลยรายได้ไม่พอจะกินเพราะฉะนั้น เรื่องการแจกเงินแจกทองจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่า มันไม่น่าจะใช่กระตุ้นเศรษฐกิจมันน่าจะเป็นการกระตุ้นยอดขายให้กับร้านสะดวกซื้อมากกว่า เพราะว่าทุกวันนี้ประชาชนไม่มีอำนาจซื้อ เมื่อประชาชนไม่มีอำนาจซื้อก็เนี่ยต้องพึ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับรัฐบาลก็เอาเงินภาษีของประชาชนมาแจก พอมาแจกแล้วประชาชนมีอำนาจซื้อก็ไปซื้อของของร้านสะดวกซื้อเจ้าสัวก็ได้ผลประโยชน์ก็คือคนที่ได้ผลประโยชน์คนสุดท้ายคือเจ้าสัว นะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มัน ต้องรัฐบาลต้องชี้แจงให้ชัดเจนระหว่างว่า กระตุ้นเศรษฐกิจหรือกระตุ้นยอดขายให้กับร้านสะดวกซื้อ นะครับซึ่งร้านสะดวกซื้อก็มีไม่กี่เจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนเอาเงินไปใช้เนี่ย นะครับคนที่ได้ประโยชน์ คนสุดท้ายเลยได้ทั้งหมดก็คือเจ้าสัวหรือเปล่าอันนี้ต้องตีให้แตก นะครับว่ามันจะใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจไหมนะและการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็มีหลายวิธี นะครับเช่นการพัฒนาศักยภาพของผู้ใช้แรงงาน ส่งเสริมให้แรงงานไปทำงานต่างประเทศ นะส่งเสริมให้ คนไทยมีศักยภาพ ในการขายสินค้าหรือบริการมีผลิตภัณฑ์มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆอันนี้ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริง ก็คือสอนให้ประชาชน นะทำมาหากินเก่งทำงานเก่ง นะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานอยู่ในประเทศต่างๆเช่นเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกายุโรปเป็นต้น นะครับอันนั้นน่าจะเป็นวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่า นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้เพราะนั้นนะเรื่องเงิน500,000 ล้านเนี่ย นะครับนะเป็นเงินภาษีไม่ใช่เงินของตระกูลชินวัตรตระกูลชินวัตรมีเงินเยอะแยะมากมายทักษิณใส่นาฬิกาเรือนละเป็น100 ล้าน80 ล้าน100 ล้านใส่เสื้อผ้าราคาแพงทั้งพ่อทั้งลูก ไปไหนมาไหนก็ขับรถหรูหรา ผมว่าถ้าอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะก็เอาเงินส่วนตัวของคุณทักษิณดีไหมล่ะ คุณทักษิณแกรวยมากเป็นระดับเจ้าสัว ให้แกเอาเงินมาช่วยเหลือสังคมจะดีกว่าไหม นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจมันมีหลายวิธี นะครับนะผมกลับจากต่างประเทศมาจากเมืองจีนจากเซี่ยงไฮ้ได้มีโอกาส ได้พูดคุยกับนักธุรกิจหลายคนที่เดินทางไปด้วยกันเขาก็บอกว่าการแจกเงินเนี่ยมันเป็นการ นะเป็นการ <coughs> กระตุ้นระยะสั้นคนที่ได้ประโยชน์ก็คือเจ้าของร้านสะดวกซื้อ นักธุรกิจหลายคนเล่าให้ผมฟัง นะมันไม่คุ้มค่าที่จะเอาเงินของประเทศชาติที่มีจำกัดเนี่ย นะเอาไปทำแบบนี้นะครับนะน่าจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเขาก็บอกหลายคนก็ไปสร้างรถไฟฟ้าสร้างโรงพยาบาล พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว นะสร้างสนามบินดีกว่า นะทำให้การคมนาคมมันสะดวก นะเนี่ยมันก็จะทำให้ประเทศเราเจริญอย่างแท้จริงและมันจะอยู่ตลอดไปเลยถนนหนทางรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันช่วยได้ นะสนามบินเนี่ยต้องขยายให้มันใหญ่ นะครับขยายให้มันใหญ่เหมือนในต่างประเทศ นะสนามบินเขาใหญ่มากนะสนามบินอังกฤษสนามบินของฝรั่งเศสสนามบินของอเมริกา นะเรื่องสนามบินนี่มันเป็นสำคัญมาก นะครับท่าเรือเงี้ยเอาไปสร้างท่าเรือสร้างสนามบิน นะทำยังไงให้มัน นะนักลงทุนต่างชาติอยากจะมา ทุกวันนี้คนที่อยากจะมาประเทศไทยเนี่ยถ้าเราดูข่าวก็จะเห็นมีแต่พวกอะไรเนี่ย เข้ามาแล้วก็มาอะไร ฉกเพชรขโมยเพชร นะเตะคนไทย ค้ายาเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ฉ้อโกงประชาชน นะครับพวกเทาๆต่างๆเยอะแยะมากมาย นะเราจะได้พวกนักท่องเที่ยวประเภท นะนักท่องเที่ยวสายโจรสายเทานะมีคดีความเยอะแยะมากมายเพราะนั้นก็ฝาก รัฐบาลกลับไปลองทบทวนดูนะครับนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วย นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะปัญหาเรื่องการแจกเงินยังไม่จบนะครับนะยังไม่จบแล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยว ธันวาจะได้ตังค์ยังครับ มันต้องมีขั้นตอนมีกฎหมายกฎหมายอะไรมาเยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ก็เรื่องบ้านเรื่องเมืองและที่สำคัญตอนนี้สินค้าแพงทุกอย่าง สินค้าแพงค่าแรงถูกคนจนก็อยู่ไม่ได้ ปรับตัวแล้วปรับตัวอีกนะ บางคนก็บอกคนจนอย่าฟุ่มเฟือย นะคนจนก็บอกว่าอะไรนะผมไม่ถามมานะไม่ต้องแนะนำเรื่องการใช้เงินหรอกเพราะคนจนมันจนอยู่แล้วไม่มีจะใช้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแนะนำคนจนเรื่องการใช้เงินเรื่องการประหยัดทุกวันนี้แม่ก็ประหยัดเต็มที่กันอยู่แล้ว นะครับแพงทุกอย่าง ค่าไฟนี่ก็แพงยิ่งช่วงนี้หน้าร้อน นะจนยังไงแม่ก็ต้องเปิดแอร์เพราะอะไรมันร้อนจะตับแตกตายคนแก่คนเฒ่าก็ ลำบากกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟฟ้าเนี่ยการไฟฟ้าก็ไม่ยอมลดราคา เนี่ยไม่รู้ว่ากลัวได้โบนัสน้อยหรือเปล่า นะครับทั้งๆที่กำไรอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยการไฟฟ้าเนี่ย นะครับน่าจะมีมาตรการในการที่จะสนับสนุนให้คนไทยใช้ไฟถูก สนับสนุนเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆเนี่ย นะไม่รู้ว่าไม่ยอมลดราคาค่าไฟฟ้าเนี่ยเพราะกลัวได้โบนัสน้อยหรือเปล่าหรือว่ากลัว จะไม่มีเงินเอามาสนับสนุนรัฐบาลหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องสำคัญเรื่องค่าไฟเนี่ยค่าน้ำมันก็แพง พอค่าน้ำมันค่าขนส่งแพงปุ๊บเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงไปหมด นะรัฐบาลก็ควรจะไปดูที่ว่าจะทำยังไงกับเรื่องค่าน้ำมัน มันแพงมาก นะมันพอค่าน้ำมันแพงทุกอย่างก็แพงหมดจบ คนก็อยู่ไม่ได้จะขี่รถไปไหนมาไหนมันก็แพงไปหมด นะรัฐบาลก็บอกว่า รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายก็ทำไม่ได้ มันก็กลายเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงหรือบางคนเรียกว่าราคาคุย นะครับจริงไหมครับพี่น้องผมก็มีหน้าที่มานั่งเป็นปากเป็นเสียงว่ารัฐบาลหาเสียงแล้วต้องทำนะครับ นะครับแจกเงินต้องแจกนะครับ นะค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้นนะครับ ปริญญาตรีต้องขึ้นนะครับรถไฟฟ้า20 บาทต้องขึ้นนะครับแก้ปัญหายาเสพติดต้องแก้นะครับ ยังมีข่าวทุกวันทุกวันว่าคนคลั่ง ยาเสพติดฆ่าแม่ตายมีข่าวทุกวันก็แสดงให้เห็นว่า รัฐบาล ยังไม่ได้แก้ปัญหาอย่างเต็มที่ตามที่ตัวเองคุยโม้หาเสียงไว้เพราะนั้นก็ผมก็ถามทุกวันเนี่ย เมื่อไหร่จะแก้ปัญหายาเสพติดกี่โมงจะขึ้นค่าแรงกี่โมงจะแจกเงินกี่โมง นะปัญหาปากท้องจะแก้กี่โมง เลือกเศรษฐาประชาชนจะได้เป็นเศรษฐีกี่โมงเราก็ต้องถามทุกวัน 7-8 เดือนแล้วยังไม่มีอะไรเลย มีแต่ข่าวว่า นะ จะสับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีกัน คุณทักษิณเนี่ย นะอาจจะปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีเช่น คนนี้เข้าคนนู้นออก นะบางคนก็ทำท่าทำทางน้อยเนื้อต่ำใจ จะโดนยึดตำแหน่งประธานสภาบางคนก็เสียใจจะโดนปลด นะครับ ข่าวเหล่านี้เนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ได้ประโยชน์เลย มันแสดงให้เห็นว่าพรรครัฐบาล นะครับ ก็เน้นแต่เพียงว่ามึงเป็น รัฐมนตรีสัก6 เดือนอ้าวมึงบ้างถ้าว่าทั้งพรรคแม่งมีแต่รัฐมนตรีคนละ6 เดือน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำงาน6 เดือนยังไม่ทันจะเป็นเลยแค่ฝึกงาน พอจะมีความรู้มีอะไรต่างๆที่พอจะช่วยเหลือประชาชนได้เป็นไงเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วพระนายใหญ่เขาต้องการเปลี่ยน เนี่ยผมดูข่าวเนี่ยไถไปไถมาดูข่าวสดดูเรื่องเล่าเช้านี้ดูอมรินทร์ดูช่องวันดูPPTV ดูช่อง8ผมดูข่าวเนี่ย นะเตรียมปรับคณะรัฐมนตรี เตรียมยึดเก้าอี้ประธานสภาคืนอะไรเงี้ย ข่าวพวกนี้มันไงประชาชนไม่ได้ประโยชน์เลยเปลี่ยนประธานสภาเอาวันนอออกเอาชลน่านเข้าสมมติประชาชนได้อะไรไม่ได้อะไรเลยมันก็แค่สมบัติผลัดกันชม เพื่อประโยชน์ทางการเมืองเพื่อ เขาเรียกอะไรวะเพื่อประโยชน์ทางการเมืองเพื่อชื่อเสียงองค์ตระกูลจะได้มีโอกาสได้เป็นประธานสภามีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีนะครับได้รับเครื่องราช นะ ได้ยศถาบรรดาศักดิ์แค่นั้นเอง ประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการเปลี่ยนประธานสภา ใครๆก็รู้แล้วอ่ะพรรค ของคุณวันนอร์ก็คือพรรคที่ แตกมาจากพรรคของคุณทักษิณคือมีความใกล้ชิดกันก็คือพูดง่าย วันนอร์ก็คือ คนพวกเดียวกับคุณทักษิณก็แค่นั้นแหละก็รู้กันหมดในวงการการเมืองถึงแม้จะชื่อคนละพรรค นะเหตุที่ต้องแตกออกมาเพราะอะไรเพราะว่าต้องไปหาเสียงกับคนใต้โดยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะชื่อเสียงคุณทักษิณนี่มัน คนไม่เลือกหรอกทางใต้ นะครับผมถามพี่น้องชาวใต้แล้วเขาไม่เลือกแล้วพรรคเพื่อไทยอ่ะ นะเพราะว่าอะไรคำพูดของคุณทักษิณคืออะไรโจรกระจอกนะ ปัญหาคือเซะปัญหาอะไรต่างๆบาดแผลที่ คุณทักษิณได้สร้างไว้ในอดีต นะซึ่งคุณชวนก็ได้วิพากษ์วิจารณ์จนถูกฟ้องหมิ่นประมาทและศาลก็เพิ่งยกฟ้องไปเร็วๆนี้จำได้ไหมคุณชวนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องคำพูดของคุณทักษิณเรื่องที่ไปพูดว่า โจรกระจอกถือว่าเป็นการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาด นะครับ นะครับนี่อะไรพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแชร์แล้วครับลงกลุ่มคนรักเพื่อไทยกลุ่มหาคู่นัดเจอหนุ่มสาว <laughs> ขอบคุณมาก นะมีคนแชร์ทางที่ตอบขอบพระคุณครับแชร์ไป ผมตรงไปตรงมาอะไรที่ผมพูดผิดนะค้านเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างพรรคของคุณวันแนมันก็เหมือนกับแตกแบงค์พันแตกแบงค์ร้อยจากเพื่อไทยก็คือเครือข่ายของเพื่อไทย ถ้าใช้ชื่อเพื่อไทยเนี่ยไปหาเสียงเนี่ยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คนไม่เลือกหรอก นี่คือความจริงที่ผมพูดครับเขาก็เลยมีพรรคของคุณวันนอร์คุณวันนอร์ก็ได้คะแนนมาจากทางภาคใต้ ผมจำไม่ได้ว่า9เสียงหรือ10เสียงก็มีคุณทวีสอดส่อง เป็นหัวหน้าพรรคปัจจุบันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับเพราะฉะนั้นก็มีข่าวว่าจะยึดเก้าอี้เนี่ยนะวันนอร์ก็เสียว ผมไม่ยึดติดกับตำแหน่งแต่รับไม่ได้ถ้าผมต้องหลุดจากตำแหน่งนะก็ธรรมดา ใครมีตำแหน่งแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากหลุดนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะ ข่าวการเมืองมันแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเปลี่ยนคนนั้นเข้าคนนี้ออก ไม่ได้ประโยชน์ นะครับเนี่ยผมติดตามข่าวเนี่ยพระเจ้าเณรเนี่ยมีข่าวเนี่ยดูทางช่องอมรินทร์เนี่ยสงฆ์เสื่อมหนักเนี่ยนะ เณรซดเบียร์ ไลฟ์สดอะไรต่างๆเนี่ย นะเป็นพระเป็นเจ้าเป็นเณรซดเบียร์ นะพระนอนกับสีกา พระขี้เมา อะไรต่างๆเหล่านี้มันปัญหาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า นะสำนักนายก น่าจะเป็นสำนักนะ หน่วยงานที่ดูแล สำนักพระพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่หรือเปล่าเนี่ยพระกงเหล้า ชวนสาวดู Netflix สงฆ์เสื่อมหนักเณรซดเบียร์เนี่ยดูอมรินทร์ทีวี คือหน่วยงานที่รับผิดชอบ เช่นสำนักงานพระพุทธศาสนาไปไหน สังคมก็เลยถามว่าสำนักงานพระพุทธศาสนามีไว้ ทำไมนะครับ มีไว้ทำไมสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยออกมาดูหน่อยครับ เด็ก8 ขวบเด็ก9 ขวบ อ้างตัวได้รับมอบอำนาจจากพระพุทธเจ้า ทำตัวมีอิทธิฤทธิ์ จัดคอร์สฝึกอบรมเกี่ยวกับการ วิปัสสนากรรมฐานอะไรต่างๆนะ คำสอนก็ไม่ได้เรียนมาจากพระไตรปิฎกไม่เคย บวชเรียน นะแล้วก็ไลฟ์ TikTok สอนวิปัสสนากรรมฐานอะไรต่างๆสร้างความ ไม่สบายใจให้กับชาวพุทธเยอะแยะมากมายคำสอนต่างๆก็ไม่ตรงกับพระไตรปิฎก คำพูดคำจาอะไรต่างๆนะ ก็ไม่สอดคล้องกับคำสอนของพระเจ้าแต่สำนักงานพุทธศาสนา ก็ยัง ทำหน้าที่ของท่านได้ไม่อย่างไม่เต็มที่ เราก็ไม่รู้ว่ามีข้อจำกัดอะไรหรือยังไงปัญหาของท่านคืออะไรอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ นะครับ นะพี่น้องว่ายังไงนะสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยทั้งเณรทั้งพระทั้งอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะ เยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับนะเดี๋ยวนี้นะฮะการทำผิดกฎหมายศีลธรรมมันเยอะ พี่น้องว่าไงนะครับนะครับ นะ กระทรวงวัฒนธรรมว่ายังไงครับ นะครับ นะ บางคนก็บอกปลดให้หมดนะ ครับเนี่ยฝากด้วยนะครับ นะเรื่องเด็ก8 ขวบเด็ก5 ขวบ นะบางคนก็จัดคอร์สฝึกอบรมพระพุทธศาสนาวิปัสสนากรรมฐานอะไรต่างๆเหล่านี้อ้างตัวเป็นเทพ นะ เชื่อมจงเชื่อมจิตอะไรกันเยอะแยะมากมายเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราจะต้องเข้าไปดูแลไหม กระทรวงดีซึ่งมีหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับการเผยแพร่ นะข้อความต่างๆทางโซเชียลมีเดียน่าจะได้มีการควบคุมหรือไม่อย่างไรสิ่งเหล่านี้ผมว่า นะครับนะรัฐบาลต้องไปเร่งดำเนินการ นะครับ ว่ากันไปครับ นะครับ มีอะไรบ้างครับ คนอาศัยศาสนาคนอาศัยศาสนาหากินเยอะครับ คนชั่วลอยนวลเต็มไปหมดเลยครับ เขาเรียกว่าพุทธพาณิชย์ครับ นะครับนะ เป็นแบบนี้มานานแล้วครับ นะครับ นะครับ ขอบพระคุณทุกเสียงนะครับที่แสดงความคิดเห็น นะครับ อ่ะว่ากันไป นะครับ อะไรแม่ ลูกล่ำไห้แม่ถูกรถชนตาย5 เดือนคดีไม่คืบปราจีนบุรี เนี่ยปัญหาคดีความไม่คืบเนี่ยก็เยอะนะ คนก็ร้องเรียนผ่านสื่อไปแจ้งความตำรวจ ตำรวจก็ทำงานช้า เหตุที่ตำรวจทำงานช้าก็คืออะไร คดีมันเยอะ ผมได้มีโอกาสได้คุยกับพนักงานสอบสวนคดีมันเยอะ